ตีก่อนครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณพ่อ เร็ว
ตีก่อนครับ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ยิ้มเร็ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จ้า จ้า สวัสดีค่ะ
หยัดปลอม
พอแล้ว พอแล้ว
อะไร โอ้ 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 ผมชอบ ผมชอบ เอาละนะ กุ้งเลยดิ เออ ท่านพ่อมาแล้ว ท่านพ่อ อีของเดินเนี่ย ฮะ
เออ มันไม่ไปหรอกมาเลย มันมากินน้ำปลา ของก็ไม่ไปทำอะไร มันทำเป็น มันนั่นทำไม่เป็น ซึ่งแม่ไม่ได้นึกว่ามันเข้ามาในบ้าน ปิดตู้ให้ร้อน
เดิน
เก็บร่องกับเจ้านั่นกับเจ้า เจ้าหลบไม่ไปเอา
อ่ะ
ครับเร็ว ครับก่อน เล่นะ
เรียกเต็มเพชรแล้ว
นั่นจบเลย นั่นใจจริงอะ <laughs> จบไหม
เอ๊ะ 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 โอ้ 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 ชิบหายแล้ว
อ๋อ
เออ นี่พอโซ่อันนี้ ใช่อะค่ะ เอ้ย นี่ เอ๊ะ เป็ดเร็ว เป็ด นี่เป็ด เป็ด เอ๊ะ เวลามันยิ้มหน้าเหมือนอาจักเลยไหม
เอาบายบายพ่อก่อนเร็วๆ บายบาย
บายบาย
บายบายเร็ว เออ จุกไม่จุก เออ ตอนเนี้ย